การาม นี่ทางผ่านไปนี่ทางมาแล้วก็อยู่ทางผ่านไปทางอยู่ซ้ายมือ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมอยู่ริมถนนนะ
อยู่ริมถนน
ริมถนนวัดใหญ่วัดเจ้าคุณนอ
นี่ไม่ใช่ตะกุนเนาะวัดหลวงปาละโก
ไม่ใช่เจ้าคุณนอเหรอ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อปาละโก
สมัยชื่อสมัยก่อนใช่ไหม
ชื่อฉายาท่านปาละโก
ป่าโก
ดาบสงวนชื่อเป็นสสเก่า เขามีที่
พระ อ๋อ
เขาเป็นสสเก่าแล้วเขาก็ออกจากนั้นแล้วก็มาบวชพระ
อ๋อมาบวชพระเจ้าเป็นเจ้าอาวาส
เป็นเจ้าวาดแต่ก็ยังไม่
ตอนนั้นอยู่รูปเดียวใช่ไหม
ตอนนั้นอยู่องค์มั่งสององค์มั่งอะไรนี่ไม่มีพระไง
หลวงพ่อ อ๋อครับ
อะไร เขา
เขาเลยนิมนต์มา
ไปนิมนต์ไปขอพระจากหลวงพ่อวิริยัง
ครับ
ถ้าส่งพระมาอยู่แล้วเขาจะถวายให้หลวงพ่อวัดนี่เป็นของหลวงพ่อวิริยัง
อ๋อที่วัดเนี่ยวิเวก แล้วมากันกี่รูป
มากันสี่องค์
มีใครบ้างครับ
อาจารย์คำ
ครับ
สมชาย
สมชาย พระอาจารย์สมชาย
ไม่ใช่
ฮะ
สมชายที่เคยมาอยู่ที่นี่
เป็นพระหรือเป็น
เป็นพระ เมืองจันทร์มาจากเมืองจันทร์
อ๋อจะสึกไปแล้ว
ยัง
เอายังบวชอยู่เลย
ไม่รู้ตายยังไม่รู้นะ <laughs> ไม่ได้เจอกันนะ
<laughs> แล้วอีกองค์หนึ่งครับ
องค์หลวงตาทั่ง
หลวงตาทั่ง
คนกรุงเทพองค์นี้บวชอยู่วัดธรรมคน
ครับ
สี่องค์ตอนนั้น พอมาอยู่เขาแล้วก็พอมาอยู่เข้าพรรษา
ครับ
พอตอนหลังหลวงพ่อมาเขาบอกว่าไม่ถวายแล้ว
ครับ
กลับใจแล้ว
เออ
<laughs> อะไรก็รู้พอรู้ข่าวอย่างนั้นนะ
ครับ
ก็คือก็ต้องการจะให้พระมีพระรับกฐินน่ะ
ครับ มีพระรับกฐินที่นู่น
ให้ก็คือก็ต้องการให้ครบห้าพระป่าสองคนมาอยู่องค์มันครบห้าองค์ตอนนั้น
ให้ครบ อืม
ไปมาจากวัดธรรมสี่องค์
ครบเป็นห้าได้จะได้รับกฐิน
รับกฐินก็จะความมุ่งหมายก็จุดประสงค์ก็อย่างนั้น
อ๋อ
แต่ตอนที่เขาไปนิมนต์น่ะเขา
เป็นนิมนต์มา
ไปถวายให้หลวงพ่อวิริยังหลวงพ่อมา
อ่า ครับ
ก็มาอยู่ถึงกลางพรรษานี่สิ
ครับ
หลวงพ่อท่านมา บอกทำไมถวายแล้วไปถวายที่อื่น
ครับ
<laughs> ไว้ที่นึงไม่ใช่เป็นวัดเป็นป่า
<laughs> ครับ
ฝ่ายไผ่ตรง
ถวายที่อื่นหรือที่ไหนที่นี่ใช่ไหมวัดอมาตย์
ไม่ใช่วัดเขามีที่อยู่หลายที่เขามีที่
อีกที่อื่นอีกหลวงพ่อก็ไป อีกที่หนึ่งใช่ไหม
อีกที่หนึ่ง เป็น
อยู่ที่ไหนอะหลวงพ่อ
มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อยู่แถวนั้นน่ะ ยังไม่ได้สร้างไม่เป็นวัดเป็นป่าป่าตรง
อ๋อก็ต้องไปปักกฎเฝ้าที่ก่อนไหม
ไม่ใช่แต่นั้นไม่ คือมากลับตลปัดไงเขาจะไม่ จะถวายเวกรามแต่นี่เขาไม่ถวายเขากลับมันจะไปถวายที่อื่น
ครับ อ๋อ
จะถวายที่นั่นนี่ไม่ถวายแล้ว
อ๋อไปถวายที่อื่นที่ท่านในนั่นมีที่อยู่ เป็นที่ของท่าน
พอรู้ข่าวอย่างนั้นน่ะเลยออกพรรษาไม่รับกฐินเลยภาวนาเสร็จกลับวัดธรรม
<laughs>
กลับวัดธรรม
ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว
เอาไปตรงนู้นนะมันไม่รู้ไงมันนะกันดารด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันยังไม่ได้เป็นวัดน่ะคือจุดประสงค์
ยังไม่ได้เป็นวัด เป็นที่เปล่าๆใช่ไหม
เป็นป่าไผ่ตรงอะไร ไม่ได้ไปเห็นเขา
ป่าไผ่ใช่ไหม
ป่าไผ่
อ๋อ
กลับตาลปัตรนะพูดไม่นั่นนะ
ครับ
ก็เลยปรึกษากันอาจารย์คำว่าไงเอา
อืม
ไงกัน
ครับ
ไม่รับแล้วกฐิน <laughs> ภาวนาเสร็จกลับเลย
เออไปดีกว่า เออ
นั่นแหละ
ปีไหนหลวงพ่อ
2112 บวชพระปีแรก
2012 ครับ
ในพระปีแรกปี2112แล้วก็ เข้าพรรษาก็มาจำพรรษาอยู่ในปีแรก
อ๋อปีแรกเลย
ยังไม่ได้ไปกำแพงแสนเขา
อืม ไม่ไปเองหรือว่ายังไง
คือหลวงพ่อท่านสั่งไม่ใช่
หรือว่าตกรถ
หลวงพ่อท่านสั่งมาให้มาทางนี้อ่ะ
<laughs> ครับ
ตอนแรกก็มีป้ายไปติดแล้วว่ากำแพงแสนอ่ะ
อ่าก็ใช่ไงแล้วมันพลาดได้ยังไงอ่ะ
พลาดยังไงก็ส่งมาอยู่ทางนี้อ่ะ
อ๋อส่งมานี่ก่อน
ส่งมานี่
วัดวิเวนี่
เวกราม
อ๋อโอเคโอเค
ก็เลยไม่ได้ไปไงคุยปีนั้นเขาส่งมาปีแรกกำแพงแสนอ่ะปี 2112อ่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เอ
40 องค์
40 องค์
มีทั้งพระมีทั้งเณรนั่นแหละ
ตอนนั้นก็จะ โอ้มีอาจารย์
อะไรก็รู้จำไม่ได้ ไม่รู้
กำแพงแสนนี่วัดแสนที่สุขอะไรป่ะ
ไม่ใช่วัดกำแพงแสนกำแพงแสนวิทยาลัยกำแพงแสนอ่ะตอนนั้นก็
วัด วิทยาลัยสงฆ์ แต่ที่เชียงใหม่นี่เขาก็
มันตกมากลาง
กำแพงแสนเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ ก็มีสาขาอีกสาขาหนึ่ง
เอออีกสาขาหนึ่งชื่อนั่นแหละ
น้ำตกแม่กลางอ่ะ
ใช่นั่นแหละอันนั้นก็ กำแพงแสนเหมือนกันเพราะว่าเอ้ยทำไมกำแพงแสนทำไมมาอยู่เชียงใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่กำแพงแสนกำแพงแสนอยู่นครปฐม
รู้แล้วแต่ว่าอีกสาขาหนึ่งไง ที่เชียงใหม่อ่ะ
ไม่มีก็ไปน้ำตกแม่กลางอ่ะ
เหรอ
ตกแม่กลางอ่ะ
อ๋อ
จากนั้นก็ส่งพระเณรไปอยู่ตรงนั้นเพราะพระว่าทำคนมันแน่นนะตอนนั้นเต็ม
ไปอยู่ที่กำแพงแสน
ไปที่กำแพงแสนนครปฐมบางไปน้ำตกแม่กลางบางตอนนั้น
นครปฐม สุขผมจะเคยผ่านอยู่นั้น ไป
<coughs> อยู่สนามบินอ่ะสนามบินกำแพงแสนอ่ะ
ผ่านอยู่ ยังเห็นในเครื่องบินลำใหญ่ๆอยู่เลยจอดอยู่
นั่นแหละกำแพงแสนไม่ใช่
สนามบินเขาก็จะมีเครื่องบินลำใหญ่ ที่แบบ คันเบลเลอร์เลยนั่นตรงนั้นน่ะน่าจะใช่
มันพรหมลิขิตมันไม่ให้ไปทางนั้นไม่ให้ไปทาง
ครับ
<laughs> ไม่ได้ไปทางเรียน
เออ
<laughs> มันมาในทางป่า <laughs> ก็เลยมาอยู่อย่างนี้แหละ
ก็ดีหลวงพ่อ
อย่างนิสัยมันมาทางนี้อยู่แล้วมันชอบตั้งแต่เริ่มแรกบวชเนี่ย
ใช่ใช่
นิสัยมันชอบป่า
ครับ เชื่อความสงบ
ชอบป่าชอบมันคือ
ใช่ไหม
มันฝึกสมาธิแล้วมันเห็นผลตอนแรกๆมันประวัติครูบาอาจารย์ท่านอยู่ป่าท่านไม่ได้อยู่ในบ้านในเมือง
อืม
เห็นผลแล้วตอนนี้ปัญญามันก็เกิดมันก็คิดมา
ครับ
มองเห็นศึกษาธรรมะได้ด้วยแล้วก็ มันก็ได้ดวงตาได้ปัญญาเกิดขึ้น
ครับ
หาสถานที่วิเวกหาที่สงบทำความภาคความเพียรอะไรนั่นจิตมันจะโน้มมาทางนี้
ครับ
มันก็เลยไม่ค่อย
มาอ่านตอนหลัง
นะ
ยังอ่านประวัติพวกอะไรหลวงพ่อ
อ๋อมาอ่านตอนหลังเนี่ยแล้วก็หลวงพ่อวิริยังก็ท่านก็พูดถึงพระกรรมฐานครูบาอาจารย์อะไรต่างๆแบบนี้
ครับ
คือท่านจะพูดทุกวันนะตอน เวลาทำวัดเย็นเสร็จแล้วท่านจะ
ครับ
เริ่มพูดเรื่องประวัติครูบาอาจารย์อะไรพวกนี้
ครับ
ตั้งแต่สมัยหลวงปู่มั่นหลวงปู่อะไรลูกศิษย์ลูกหาท่านนะท่าน
ครับ
นี่แหละพูดเรื่องนี้
หลวงพ่อไปลูกศิษย์หลวงปู่มั่นองค์ไหนก่อนที่ไปอยู่กับท่าน
หลวงปู่ฟั่น
ปู่ฟั่นเลยเหรอ
หลวงปู่ฟั่น
พรรษาหนึ่งไหมหรือเดือนหนึ่งกี่เดือน
3 เดือนแต่ไปนอกพรรษาหรอกไม่ได้ไปทำพรรษา
3 เดือนนะ นอกพรรษา
เข้าพรรษาแล้วกลับวัดธรรม
ครับ
นั้นก็ไปเรื่อยนะไป
เจอท่านใช่ไหม
เจอไปอยู่กับท่านเลย
ตอนนั้นท่านยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหม
มันแข็งแรง
อยู่ไปอยู่ถ้ำขามเหรอ
อยู่วัดอุดมสมพร
อุดมสมพร
ท่านประชุมทีเนี่ย
พระเยอะไหมตอนไปอยู่
ก็หลายองค์อยู่10 กว่าองค์15 16 องค์
ที่วัดนะวัดอุดมสมพร
สมพร
มีเณรไหม
มีเณรไม่กี่องค์
เณรไม่กี่องค์ หลวงพ่อวัดเป็นยังไงที่วัด หลวงปู่ฟั่นอยากรู้
โอ้ไปเห็นตอนแรกอ่ะ
ครับ
ไปเห็นตอนแรกอ่ะตอนนั้นไปถึงตอนเย็นน่ะโอ้เห็นเนี่ย นั่นเลย เกิดศรัทธาขึ้นเลย
เป็นยังไงครับ
พอเดินบริเวณเข้าพอเข้าวัดนั่นนะมันเงียบสงบไปหมดอ่ะเงียบ
ครับ สะอาดไหม
สะอาด
เลี่ยมเลยฮะ
ต้นไม้ก็เยอะ
ฮะ
ไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะเคยไปป่ะ
ต้นไม้ใหญ่ๆไม่เคยครับ
ไม้ใหญ่ทั้งนั้นน่ะ
ผมว่าจะเกือบจะได้ไปไม่เคย
พอเข้าเขตวัดทั้งนั้นน่ะโอ้มันรู้สึกว่า
เย็น
มันเย็น โดยบารมีของท่านน่ะ
อืม ก็เหมือนหลวงพ่อวิยังท่านเล่าให้ฟังอ่ะตอนไปกราบที่หลวงปู่กงมาไปฝากเป็นศิษย์เข้าไปในวัดเย็น
นี่นะก็เป็นอย่างนั้นแหละมันเกิดมันปิติอะไรนะ
ปิติ
มันเห็นสถานที่
เห็นสถานที่ก่อน
สงบเงียบ
ครับ
แล้วก็ร่มรื่นป่าไม้อะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ ยังไม่ทันจะเจอตัว
ยังไม่เจอตัวท่านเลย
<laughs> แค่เข้าไปในวัดก็แบบโอ
ไปตอน้เย็นแล้วตอนนั้นไปถึงวัดเย็น
ครับ
เย็นนะ พอตอนเช้าก็เข้ามาศาลาก็ได้กราบท่าน
ครับแล้วท่านว่าไง
ว่าไงแล้วท่านถามว่ามาจากไหน
ครับ
ก็มาจากวัดธรรมมงคลครับ
อ่า
แต่ก็รู้เลย
แล้วเลย
ติดเรื่องว่าหรือยัง
ครับกลัวไหม
ไม่กลัวหรอกก็เห็นมันไม่กลัวหรอก
ตอนนั้น ไม่กลัว
ท่าน พระรูปกิตติศัพท์ของท่านมาตอนนั้นตอนเป็นเณรอยู่วัดธรรมอ่ะท่านก็ไปวัดธรรมอยู่เรื่อยๆไง
อืม งานลักขีท่านไปอยู่
ไม่ใช่ลักขีไม่ใช่ลักขีไปงานไปธรรมดาเนี่ย
ครับ
งานลักขีท่านไม่ไปหรอก
อ๋อลักขีไม่ได้ไป
ไป วันธรรมดา
วันธรรมดา
ไป
ตอนนั้นท่านดังยัง
โอ้ยปู่มั่นอ่ะฟันอ่ะ
เออฟัน
โอ้ย โยมมาไม่ขาดสาย เพราะตอนนั้นหลวงพ่อวิริยังท่านพูดเล่าประวัติของลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นมีองค์ไหนไหนที่
ครับเขาอยากรู้แล้วใช่ใช่
ตอนนี้ก็รู้ข่าวก็หลวงปู่ฟั่นมากรุงเทพมาโอ้
ครับ
มาเช้ามาเย็นนะ
ครับ
โอ้ท่านรับแขก
แล้วท่านก็รับแขกแบบ
แล้วขาฉันเสร็จไม่ได้ลุกนะ
ครับ
โยมหลั่งไหลกันมา
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวคนนี้ไม่ใช่ของดี
ขอของดีอะไร <laughs> มาขอของ เอาไม่ใช่ของดี
มากราบท่านเพื่อขอพรขออะไรท่านนะเห็นท่านมา
มากราบเฉยๆแล้ว อ๋อ
ท่านก็เทศพูดธรรมะให้ฟัง
เออ
คนนี้ออกคนนี้กลับคนนั้นเข้า
อ๋อไม่ได้เป็นหมู่คณะ
นะ
เดียวๆอะ มากราบเป็นหมู่คณะไหม
ไม่ใช่ อ๋อเป็นหมู่เป็นอะไรพวกนี้มาเนี่ยมา
เหมือนเวลาหลวงพ่อเทศน์ธรรมะรุ่งอรุณน่ะนั่งกันเยอะๆอย่างนี้ไหม
นั่นแหละมาอย่างนั้น
อ๋อ แต่เป็นชุดๆเพราะมันนั่ง
ชุดค่ะ
เต็มศาลา
ชุดเก่ากลับชุดใหม่มา
ครับ ครับ
สับเปลี่ยนกันเนี่ย
อืม
ฉันเสร็จเนยถึงทีเที่ยง
ครับ ครับ
เที่ยงจึงจะลุกกลับกุฏินี่บ่ายโมงเลยวันเนี้ย
ครับ เออ
ก็ไปพักผ่อนอยู่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
3 โมง โยมมากันแล้ว
อืม ก็มาแบบทีนึงท่านมาสมมติอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยก็มาแบบอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้มันไม่ใช่
มาเป็นเดือนเลยเหรอ
อาทิตย์มาเป็นเดือนเป็นอะไรวันนี้มา
โอ้ อยู่ยาวเลยฮะหลวงพ่อ
อยู่ไม่นานหรอกอยู่ไม่กี่วัน
อ๋ออยู่ไม่กี่วัน
แต่นั้น
หมายถึงว่าท่านมาทำธุระที่กรุงเทพป่ะหรือไง
ท่านจะมาเยี่ยมหลวงพ่อวิริยังเป็นลูกศิษย์เก่าอ่ะลูกศิษย์ท่านลูกศิษย์
อ๋อ ใช่ใช่
หรือว่าลูกศิษย์มาสร้าง
ก็เห็นหลวงพ่อเล่าว่าชอบเล่าหลวงปู่มั่นหลวงปู่กงมาหลวงปู่ฟั่น
ปู่ฟั่นนี่แหละเพราะท่านเคยไปอยู่กับหลวงปู่ฟั่น
ใช่ ใช่ใช่ไปอยู่กับหลวงปู่ฟั่น
อันนี้ท่านลูกศิษย์ท่านมาท่านก็รู้ข่าวท่านก็มาเยี่ยมลูกศิษย์ลูกอะไร
ในประวัติท่านก็เล่าอยู่ ครับ
หา
นี่เล่าแบบเนนอ่ะเนนมาประเคนอ่ะเดินสลึมสลือ
นั่นแน่นั่นแน่ เพราะหลวงตอนนั้นท่านไปอยู่กับหลวงปู่ฟั่นหลายเดือน
<laughs> ตา ตายังหลับอยู่เลยหลวงพ่อตาหลับเดินมาประเคน
เราฟัง
ท่านใช้พลังจิตนะ
พลังจิตท่านสูงหลวงปู่ฟั่น
สูง
อยู่กับท่าน3 เดือนนะโอ
อืม้ ท่านเทศไหมตอนคืน
เทศเนี่ยอยู่ประชุมทิ้ง 3-4 ชั่วโมง
เทศใช่ไหมเราก็นั่งสมาธิใช่ไหม
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง
ครับสวด
ท่าน
ทำวัดค่ำเสร็จทุ่มหนึ่ง
ก็พูด ไม่ได้ทำวัดหรอก
อ๋อเรียกมาประชุม
ไม่ใช่ประชุมให้โอวาท
ให้โอวาท แต่ก่อนเขาไม่ใช่เทศนะพระเขาเรียก
ทำวัดไปสวดทำกันเอง
ให้โอวาทนะ
ให้โอวาททำวัดสวดมนต์ทำกันเอง
ทำกันเองปฏิบัติก็ปฏิบัติกันเอง
ไปกันเองพอนั่งก็มาประชุมกันข้างหนึ่ง
ครับ แล้วแต่ท่านจะเลือกใช่ไหมหรือมันมีวันกำหนด
อ๋อมีวันกำหนดท่านจะนั่นมา 7 วัน
7 วัน
แบบนี้แหละวันนี้ก็จะมา
ให้โอวาททีหนึ่ง
โอวาทที แล้วก็โอวาททีก็ไม่ใช่ชั่วโมง2 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมง
อย่า
<laughs> ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
บางทีนั่งหลับตาประงกไปนั่น
เขาบอกบางทีท่านนอนแค่3 ชั่วโมง ท่านนอนตีหนึ่งตีหนึ่งใช่ไหม
ตีสาม ตีสาม
เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็ตื่นตีสาม
ตีสามก็ต้องลุกกันอีกแล้ว
นอน 2-3 ชั่วโมงเองหลวงปู่ฟั่น
อยู่กับท่านโอ้มันได้ ดูจากข้อวัดกิจวัตรอะไรต่างๆนั่น
มีสมาธิมีพลังจิตก็อยู่ได้นะนอนน้อยฉันน้อย
นอนน้อยฉันน้อยมันอยู่ด้วยพลังสมาธินี่แหละ
ปฏิบัติเยอะ ใช่
จิตมันเป็นสมาธิแล้วมัน ทีนี้มันเป็นมีพลังอยู่
มีพลัง ต้องทำถึงจะรู้พรุ่งนี้บอกไม่ได้นะ
<coughs> การไปอยู่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
กลับมาวัดธรรมคนหายปลาโผล่เลยนะ
อ๋อ หอม
<laughs> หายปลาโผล่
ขึ้นเลยฮะ
อะไร คือฉันข้าววันนิดไม่ใช่แต่ฉันมากอ่ะ
ครับ
ฉันข้าวเหนียวพอ
เพราะถ้าฉันเยอะมันจะง่วงใช่ไหม
ฉ
เขาบอกที่ฉันน้อยเนี่ยคือแบบเขาเรียกอะไรนะพวกง่วงพวกอะไรมัน
ันพออยู่ แล้วก็ฉันก็ไม่มีของมันนะ จากอาหารชาวบ้านเขาก็จะมีพวก
ครับ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้วก็หน่อไม้แล้วก็พริกอะไรอ่ะ
พริก
ภาษาอีสานเขาเรียกพริกอะไรพริกตาแดงอ่ะ
อ๋อพริกตาแดง
มันขยำกับข้าวเหนียวอ่ะ
นะครับแล้วก็จิ้ม
มีผักมีอะไรนั่นหน่อยที่บอก
จิ้มผักจิ้ม หน่อไม้
ข้าวเหนียวปั่นเป็นกำ
อ่า
ปั่นนั่นน่ะปั่นเดียวเท่านั้นน่ะ
นั่นแหละเหมือนข้าวจี่อะหลวงพ่อ
ฉันก็ไม่ได้อิ่มแล้วฉันพอนั่น
พออยู่
ก็อยู่ เพราะหลวงปู่ฟั่นนี่ท่านจะฉันน้อยนะอยู่วัดบานี่ท่านไม่ฉันไม่มากอ่ะ
ครับ
นี่ลูกศิษย์ที่คอยปฏิบัติท่านก็ต้องฉันเสร็จก่อน
ครับ
อะไรฉันไม่
วันนี้มีใครมาแล้วเนี่ยใส่บาตร ปกติวันธรรมดามีคนมาเยอะไหมหลวงพ่อ มาทำบุญมาใส่บาตร
อ๋อไม่ค่อยมีละ
ไม่ค่อยมีนะผมว่าก็มาเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันพระนะ